ไปเปล่า
ไปละเดี๋ยว เอ้ย มีอะไรจะบอก มึงจะเอาเหล็กไหลไอ้บุญมาบอกเดี๋ยวกูเอาให้
ฮะ
เหล็กไหล ไอ้บุญน้อยมีเต็มเลย
มึงบอกเจ็ดอันน่ะเหรอ
นี่
แล้วแล้วมึงจะเอามาได้ไงก่อน ฮะ
มันอะเก็บไว้กับพ่อกู
มึงจะมาจะพร้อมมึงจะไปขอเหรอ
กูไม่ได้ขอเดี๋ยวกูจะเอามาให้มึงสองอัน
สองอัน แล้วพอมึงจับได้ขึ้นมามึงทำไงอ่ะ
สวัสดีครับผม ตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้ทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็วันนี้นะทุกคนผมจะเข้าไปตามหา ไอ้หมวกแดงอ่ะก็คือไอ้หนูน้อยหมวกแดงนั่นที่ผมเรียกชื่อมันนะแล้วก็วันนี้ผมมีขนมแล้วก็น้ำนะแล้วก็วันนี้ผมจะเข้าไปคุยกับมันแล้วก็ ที่ผมบอกไว้คลิป ที่ผม จัดการลูกน้องไอ้บุญน้อยนั่นแหละผมบอกอยู่นะว่าผมจะมา บอกมันว่ายังไงนะคือผมจะนั่นแหละเดี๋ยวทุกคนรอดูคลิปนะว่าผมจะบอกอะไรนะ แต่อาจจะไม่บอกแค่ ประมาณว่าจะเข้าไปหาแล้วก็เข้าไปถามมันเกี่ยวกับพวกไอ้บุญน้อยเพราะว่าตอนนี้ มันมีกันกี่คนนะทุกคนแล้วก็วันนี้ผมก็มาเป็นช่วงประมาณเที่ยงกว่าแล้วนะทุกคนใกล้จะบ่ายหนึ่งแล้วด้วยแล้วก็มาคนเดียวด้วยครับทุกคน โอเคครับทุกคนก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยทุกคน ผมก็จะเดินไปละ แล้วก็เป็นเวลา นี่นะน่าจะเที่ยงแล้วแหละ โอ้ ใครก็ได้อุ้มผมไปทีผมขี้เกียจขึ้นตรงนี้มากๆเลย โคตรขี้เกียจเลยนะทุกคน ผมจะลองเรียก ไอ้หมวกแดงดู นัดกับมันก็เป็นเมื่อวานนะแต่แค่มาวันนี้ ปวดขาเว้ย แล้วก็รอบที่แล้วที่ผมเจอมันใช้เวลามันอะ มันโดนใจให้หาสมุนไพรเพื่อไปรักษาตัวไอ้บุญน้อยนะที่โดนของเข้าตัว มันดูตอนนี้หายดีหรือว่ายังไงหรือว่าตอนนี้มันไม่ว่างก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูกัน โอ้โหเหนื่อยจัดเลยทุกคน นกเต็มเลยนะ นกเพียบเลย นั่นมันมีเสียง คนคุยกันด้านหน้าเลย ไม่รู้นะจริงปะ แต่เสียงแบบคล้ายแบบคน ตั้งวงคุยกันเลย คงไม่ใช่หรอก แต่ดูดูทางแบบคนมาน้อยนะนะ ก็น่าจะมีแค่ผมแบบที่มา เพราะถ้าคนมาเยอะนี่ทางคงจะเรียบน่าดูเลย แต่มันก็ยังเป็นทางเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวไปด้านหน้าแล้วก็ ไปฟังดูด้วยมันผมได้ยินเสียงในหูผม หูแว่ว ขอ อนุญาตฟังแป๊บหนึ่งนะ ก็ไม่มีเสียงอะไรนี่ เนาะ ก็ปกติหรือเปล่า ผมว่าปกติ ขอฟังแบบอะไรมีเสียงอะไรผิดปกติหรือเปล่า ถ้าเรานั่งฟังนี่เราจะได้ยินนะทุกคน แต่ตอนนี้คือผมฟังผมยังมองว่า ปกติอยู่ ตรงนี้อาจจะยังปกติแต่ด้านหน้าเราก็ไม่รู้นะ เหมือนมันมีสัตว์ ตัวเล็กเดินอยู่ข้างๆน่าจะหลังหินเนี่ยนะ แป๊บหนึ่ง เออผมลืมบอกนะทุกคน เนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไปดูนะไอตัวที่ผมไม่ได้ เคลียร์ร่างมันนะนะ ผมจะลงไปดูว่าอยู่หรือเปล่า อาจจะอยู่แล้วมั้งอาจจะ ถ้าอยู่ผมจะไม่ถ่ายทุกคนดูอาจจะถ่ายอยู่ห่างๆนะทุกคน อยู่ที่อยู่ปะ ฮะ ไม่อยู่ด้วย มีคนมาเอาตัวมันไปหรือเปล่า คือผมบอกนะ แต่ตัวมันหายไม่รู้นะว่าไปไหนแต่ไม่เป็นไร เหล็กไหลที่ผม ยัดเข้าปากมันนะนะ กลับมาอยู่ในกระเป๋าผมละผมอันนี้คือผมก็โอเคละ แต่ไม่รู้ตอนนี้มันยังมีชีวิตอยู่ไหม พวกเอาไปเนี่ยเอาไปทำอะไรวะ นี่ก็ไม่ใช่เรื่องของผมละ แต่ตอนนี้คือ เดี๋ยวผมตะโกนเรียกแน่นอนรอบนี้ ไอ้หมวกแดง หมวกแดง อยู่แถวนี้หรือเปล่า หมวกแดง ได้ยินไหม เสียงก็ดังนะทำไมมันไม่ได้ยินวะ หมวกแดง ใช่ป่ะแป๊บหนึ่งนะอยู่ไหนวะ ซูมแป๊บซูมแป๊บนั่นนั่นนั่น โอ้เจอไหม มันอยู่แบบ เออมันมันมัน ผมจะซูมก็ซูมไม่ได้ ซูมได้ประมาณนี้เองทุกคนแต่ตรงนั้นอะ หมวกแดง เหมือนเหมือนเหมือน ใช่ป่าวะ เมื่อกี้ผมมาผมก็ไม่เจอนะ ทำไงดีวะ หมวกแดง ใช่เปล่า อ๋อ ไหนวะเมื่อกี้ผมเจอตรงไหนวะ ฮึ อะไรวะ
ใครวะ
หมวกแดงเหรอ
รู้ชื่อกูได้ไงมึงใคร
ไอ้เวรเอ้ยจำกูไม่ได้มานี่มานี่ ไหน
อ๋อ
อ๋อเอ้ยอ๋ออ๋อเลยดิ เออเฮ้อ มารอนานยัง
เมื่อวานมึงนัดกูไม่มึงไม่มา จากมา
ไม่ <laughs> ไม่ว่างต้องขอโทษ แล้วแล้วนี่มาเพิ่งมาเองเหรอ
ก็มาได้สักพัก
มาสักพักนี่มาตรงไหน
มาที่
กูมาเมื่อกี้ไม่เจอโอ้ยเหรอ กูไม่เจอตรงนี้นะ เออเดี๋ยวมาคุยกันคำถามเลย มึงมึงนั่งที่ที่ร่มๆตรงนั้นได้ป่ะตรงนั้นน่ะ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะ เออไปนั่งตรงนั้นกูจะไปคุยกับมึงไงเฮ้ย หล่อลื่นเหรอเออนั่งตรงนั้นแหละเดี๋ยว คือ ถามอะไรวะ เออเข้าไปคุยกันก่อน มึงจำคำถามที่กูฝากไว้กับมึงได้ไหมรอบที่แล้ว
อ๋อจำได้
อ่ะมา นี่ปัดด้วยเออดีคำถามแรกว่ามา
คำถามแรกใช่ไหมที่มึงบอกว่า
เออมึงนั่งก่อนดินั่งลงเออ
มันแทงตู้กู
อ๋อเหรอ
เออ
ทำไมถึงแทงมันยังไม่แทงกูเลยมึงจะเออ อ่าอ่ะคำถามแรก
อันนี้ ไอ้ที่มึงจะขอไปเยี่ยมใช่ไหม
เออเออใช่ใช่ใช่
พ่อกูบอกว่า ใครทะใคร ใครบอกใครบอกให้มาถาม
อ่าแล้วก็มึงบอกว่าอะไร
ไม่ได้บอกอะไรพ่อกูก็ เดินออกจากบ้านไปเลย
อ่าแล้วก็ไอ้คำถามหนึ่งอะ
มีคำถามหนึ่งเหรอแบบขอนึกก่อน
แป๊บนึงนะกูช่วย อ๋อ ที่มันสั่งให้พ่อมึงเอาเหล็กไหลอ่ะพ่อมึงอ่ะ พ่อมึงจะได้อะไร
อ๋อ นั้นพ่อกูก็บอกว่า ไม่ต้องรู้หรอก
ไม่ต้องรู้ ทำไมวะ
กูก็ไม่รู้
นึงไม่รู้ด้วยเหรอ
กูก็ไม่รู้
เออวันนี้มีขนมไหมกินกินเปล่า
กิน
ใช่เหรอนี่มันเดี๋ยวกูให้มึงดูนะ ขนมมันอร่อยนะเว้ยรอบเนี้ยมีน้ำด้วย ก็นี่นะทุกคนขนมนี่ นี่ขนมแล้วก็มีขนมนี่ช็อกโกแลตแล้วก็ น้ำสองขวดอ่ะเลือก ขอกินถุงหนึ่ง เหนื่อย
ขอน้ำก่อน
ทิ้งขยะด้วยนะ
ขอน้ำก่อน
ขอน้ำก่อนเลย หิวเหรอ
เดินมาตั้งไกลไม่ถึงเลย
เหมือนตั้งกูก็มาไกล มึงไม่หิวเหรอ อืม ช็อกโกแลตอร่อยมึงกินดูมึงไม่เคยกินแน่นอน เออกินดู ลองกินดูช็อกโกแลตรู้จักไหม มึงรู้จักคำว่าช็อกโกแลตป่ะ
เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อืมเป็นอย่างงี้ กินดูดิรสชาติเหมือนอะไร ใช่ป่ะ อร่อยป่ะ
อร่อย
มึงให้มัน หน้าแบบ ตอบให้มันดีๆหน่อยอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยต้องทำหน้าอร่อยอร่อยต้องทำเป็นทำหน้าอย่างเงี้ย ไหนอร่อยต้องทำหน้าไงนะ ยกนิ้วด้วยนิ้วไหนเอออร่อยต้องเป็นอย่างงี้ น้ำนี่อร่อยป่ะ
อืม
น้ำอร่อยป่ะ ผมมึงอะยาวลุงลังหมดแล้วเนี่ยให้พ่อมึงตัดดิ
อร่อย พ่อไม่ให้ตัด
ฮะ อะไรนะ
พ่อไม่ให้ตัด
ทำไมเขาไม่ตัดเหรอ ฮะ
นับถืออันนั้นเขา ไม่ให้ตัด
อืมเข้าใจเข้าใจ แต่กูไม่เอาด้วยหรอกหัวลุงลังคันก็คันคันป่ะ
คัน
คันด้วยเหรอ กูก็ว่าอยู่ทำไมอืมคัน รู้จักสระผมป่ะ ฮะ ฮะ
รู้จัก
แล้วสระไหม โอเค เมื่อเอาก็ไปกินที่บ้านก็แล้วก็ไปให้พ่อมึงกินนี่แหละนะ ช็อกโกแลตขอถุงหนึ่งได้ป่ะถุงหนึ่ง
เอาไหมนะ
สองถุง ฮะ <laughs> ไม่ตอบแล้วเอาถุงเดียวพอ ถุงแรกนี่เอาไปเลยถุงสองนี่พยักหน้า จะมีขนมปัง เออเงียบ แล้วมึงอยู่ในป่านี้นานยังหรือว่าตั้งแต่เกิดเลย
ตั้งแต่เกิดเนี่ย
อืม แม่มึงชื่ออะไร ฮะ
กูไม่บอกบอกไม่ได้
กูไม่เอาไปล้อหรอก กูไม่ใช่เด็กจะไปล้อชื่อแม่เด็กว่าพ่อมึงชื่ออะไร ฮะบอกมาเลยพ่อมึงอ่ะอยากรู้ชื่อจะได้รู้จักเขา มีแล้วเบื่อชื่อของผมไงบอกเลย เดี๋ยว เขาชื่ออะไร เดี๋ยว
ไม่บอก
เอ้ยถ้ากูรู้กูจะล้ออืมถ้ากูรู้กูจะล้อกูจะ ล้อชื่อพ่อมึง
จะรอก็รอไป
แล้วพ่อมึงชื่ออะไรกูอยากล้อป่ะ
บอกไม่ได้
ใช่เหรอ อืม เนี่ยนี่ก็อร่อยกินดู อืมอืมอืมทำไงอันตรงนี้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 อันนี้กิน รู้ป่ะเขาทำมาจากอะไร
ทำมาจาก
อืมรู้ป่ะเขาเรียกว่าอะไร
ไหน
อืม
อืม
อืม มึงอ่านออกป่ะเนี่ย มันเป็นภาษาอะไร
ภาษาไทย
เอ้ยดีว่ะแล้วอ่านว่าอะไร อ่ามึงพูดตามกูนะ ขนม
ขนม
ก้านบัว
การบัว
รสต้มยำ
รสต้มยำ
เออน่าอร่อย แล้วก็ทิ้งถือขนมอะไรอ่านดิ อ่านออกป่ะ มันชื่อว่า รู้ไหมชื่ออะไร มึงอยากรู้ป่ะล่ะ
อยากรู้
อะไรล่ะ เป็นคำที่กูพูดก็ไม่ค่อยถูกว่ะ แล้วเออ ไปหนึ่งนะ สมุนไพรที่พ่อไม่หานี้ไอ้บุญน้อยได้ยังหาครบยัง ฮะ ฮะ
อืมยังไม่ครบ
ยังไม่ครบ ทำไมวะ ทำไม
ตอนนั้นอ่ะ
อืม
กูหาใช่ไหม
อืมอืม
กูหา กูหาจะครบแล้ว สองอย่างแล้วกูก็ลืมไปแป๊บนึงกูเจออีกหนึ่งอย่าง
อืม
แล้วก็มันเลือกอย่างเดียวใช่ไหม กูเจอตัวรู้ แบบมันวิ่ง มันวิ่งกลับอีก
ไม่ใช่เหรอ มึงก็ไม่หาต่อเลย
เป็นเหมือน เป็นเหมือนพวกตัวสัตว์สัตว์อะไรก็ไม่
ทำไม เสือเปล่า หรือว่าหมา
มัน
หมูเปล่า
เป็นตัวใหญ่ๆ
อืม อืม ไปเปล่า
ไปละเดี๋ยว เอ้ย มีอะไรจะบอก
อืม
มึงจะเอาเหล็กใส่ไอ้บุญมาเดี๋ยวกูเอาให้
ฮะ
เหล็กไหล ไอ้บุญไม้มีเต็มเลย
มึงบอกเจ็ดอันน่ะเหรอ
นี่
แล้วแล้วมึงจะเอามาได้ไงก่อน ฮะ
นั่นอะเก็บไว้กับพ่อกู
มึงจะมาจากพ่อมึงจะไปขอเหรอ
กูไม่ได้ขอเดี๋ยวกูจะเอามาให้มึงสองอัน
สองอัน แล้วพอมึงจับได้ขึ้นมาทำไงอ่ะ
กูบอกว่าเอา อืม
กูไม่เกี่ยวนะถ้าพ่อมึงจับได้อ่ะ
พ่อกูไม่รู้หรอก
ใช่อ่ะเอาให้มันแน่นะเว้ย
พ่อกูไม่อยู่กูก็ไปเอา
โอเคโอเคไว้ไหนไว้ไหน พรุ่งนี้เลย
โอเคได้
ได้นะ
โอเค
ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกมนะอย่าบอกกู เอ๊ะ อยากจะฝากจังนึงนะง่ายเปล่า ฝากขยะ มึงแล้ว
โอเคกูไปละ
อืมอืม
เดี๋ยวกูเอาให้
เออ
มึงอย่าลืมมา
ฮะ
พรุ่งนี้มึงอย่าลืมมานะ
เออโอเค ไอเด็กนี้มันมีของ ไอเด็กนี่ หวานเจี๊ยบทุกคน สบายแล้วมึงเอ้ย มันจะให้ผมนะมันบอก ไปดีๆนะเว้ย โอเคทุกคน ก็ประมาณนั้นเลยที่เราคุยกันนะนะพรุ่งนี้ผมจะมาจะไม่พูดเลยมาก ทุกคนดูคลิปก็น่าจะเข้าใจอยู่นะ อืม เหล็กไหลสองอันอืมแต่ผมก็พูดถึงนะผมก็ไม่แบบไม่อยากได้เลยหรอกแต่ถ้ามันจะมาให้จริงๆถ้ามันเอามาได้นะ ก็เอาเลยละกัน ไม่พูดเลยมากก็ถ้ามีสามอันนี้ ไม่ต้องกลัวใครเลยอะ โอเคทุกคนงั้นก็ เจอกันคลิปหน้าเลยครับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนงั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับบ๊ายบายครับทุกคน